ไกล จงอยู่ในศีลในธรรม คิดทำแต่กรรมที่ดี อาธัมโม จะวินาโส ธัมโมภเว รักขติ ธัมมจาริ คำส่องสว่างสู่ทางสุขสี คำจุนโลกนี้นิรันดร์
ในวันนี้ก็เป็นวันภาวนาออกพรรษา ของหมู่คณะเรา ซึ่งเราทุกคนก็ได้มาจำพรรษาอยู่ร่วมกัน ตลอดระยะเวลา สามเดือนที่ผ่านมา เมื่อออกพรรษาไปแล้วนี่ก็จะมี การงานกฐินในแต่ละสำนัก หลังจากนั้นก็ ตัดเย็บบริขารที่ชำรุด หลังจากนั้น พระบางรูปก็อาจจะเปลี่ยนสถานที่ ไปบำเพ็ญภาวนา ตามภาคต่างๆ ตามจังหวัดต่างๆ ที่สะดวกที่เหมาะสมในการบำเพ็ญภาวนา ตามโอกาสที่สมควร ในการภาวนาออกพรรษานี้ ที่เราได้ภาวนาเมื่อกี้นี้ ซึ่งเราได้ภาวนาซึ่งกันและกันว่า เธอหรือท่านทั้งหลาย เราขอภาวนา ต่อท่านทั้งหลาย ถ้าได้เห็นก็ดี หรือด้วยได้ฟังก็ดีด้วยสงสัยก็ดี จงอาศัยความเมตตากรุณาช่วยตักเตือนเราด้วยถ้าเราทำไม่ถูกต้อง ถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม ถ้าท่านทำผิดหรือไม่ถูกต้องเราเห็นก็จะทำคืนเสียเหมือนกัน เป็นการให้โอกาสซึ่งกันและกัน เมื่อมาอยู่รวมกัน ได้รู้จักกัน เป็นสัทธมิก เพื่อร่วมประพฤติบัติเพื่อความพ้นทุกข์ร่วมกันในสำนักนี้ ในการข้างหน้าซึ่งจะแยกย้ายกันไป เมื่อเราไปพบเห็น ในภาคต่างๆจังหวัดต่างๆในสำนักต่างๆ ถ้าเพื่อนเผลอทำผิดหรือไม่ถูกต้อง ด้วยได้เห็นก็ดีด้วยได้ฟังก็ดีหรือด้วยสงสัยก็ดีเราก็จักเตือนกัน ด้วยความเมตตาเอื้อเฟื้อ อันนั้นเป็นอริยประเพณีที่สืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งพระพุทธกาล เป็นความเหมาะสมในการประพฤติบัติ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เพราะฉะนั้นเมื่อเรายังอยู่ ในปัจจุบันนี้ในแต่ละสำนัก ให้มีความมั่นคง ในข้อวัดปฏิบัติ ที่สืบต่อกันมา จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนถึงหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นมาจนถึงหลวงพ่อชา เป็นปฏิปทาที่เหมาะสม เป็นปฏิปทาซึ่งจะดำเนินไป เพื่อมรรคผลนิพพาน ในการเจริญศีลสมาธิปัญญา ประพฤติบัติตามพระธรรมวินัย เพื่อให้รู้แจ้งในอริยสัจสี่ คือกำหนดให้รู้ในความทุกข์ กำหนดให้รู้ในสาเหตุให้เกิดทุกข์ กำหนดให้รู้ถึงความดับความทุกข์ กำหนดให้รู้ถึงข้อประพฤติบัติเพื่อความดับความทุกข์ สำหรับพระเณรเราเนี่ย ก็เจริญศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแหละ มีธรรมวินัยเป็นศีลของเรา มีความมั่นคง มีสติระวังเป็นสติวินัย สำรวมระวัง กายวาจาใจ ให้อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัยไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทน้อยใหญ่ เมื่อเราสำรวมเช่นนี้ กายของเราก็สงบวาจาของเราก็สงบ ใจของเราก็สงบ ถึงแม้ว่ายังมีความฟุ้งซ่าน ความนึกคิดปรุงแต่ง ซึ่งก่อให้เกิดความทุกข์ ก็ตาม เมื่อใจเรายังมีความเห็นผิดอยู่ แต่เมื่อเรามีความมุ่งมั่นในการที่จะประพฤติบัติพัฒนาจิตใจเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไป ด้วยการบำเพ็ญสมาธิภาวนา อย่างที่เรา ดำเนินมาตลอดตั้งแต่วันบวชจนถึงกระทั่งวันนี้ คือการทำความเพียร เดินจงกรมนั่งสมาธิ บำเพ็ญภาวนาตลอด ตามกำลังกายกำลังใจของแต่ละบุคคล จะบำเพ็ญได้มากได้น้อย ก็ถือว่าได้บำเพ็ญอยู่ บางครั้ง ร่างกาย ไม่เอื้ออำนวยอาจจะบำเพ็ญได้น้อยในการทำความเพียร เมื่อมีร่างกายปกติ เราก็สามารถที่บำเพ็ญความเพียรภาวนาทำสมาธิภาวนาได้มาก แต่สิ่งที่สำคัญ คือหลักหลวงพ่อชา ที่ท่านกล่าวไว้ว่าขยันก็ให้ทำความเพียร ขี้เกียจก็ไม่ทำตามกิเลส คือฝืนประพฤติปฏิบัติ นั่งสมาธิเดินจงกรมบำเพ็ญภาวนา อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของวันขยันก็ดี หน้าที่ของพระเณรเราในพระพุทธศาสนา ไม่มีอะไร ที่จะยิ่งไปกว่า การทำการงานทางจิต คือการทำความเพียรเพื่อแผดเผากิเลสภายในใจของเรา มาอยู่ในเพศสมณะสมณเณร ซึ่งครูบาอาจารย์กล่าวไว้ว่า เป็นเพศซึ่งประมาณค่าไม่ได้ เพราะผู้ซึ่งอยู่ในเพศผ้ากาสาวพักนี้ ถ้าประพฤติปฏิบัติทำด้วยความมุ่งมั่นภายในจิตใจแล้ว ก็สามารถที่จะทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้ สามารถดับความโลภดับความโกรธดับความหลงภายในใจของเราได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในเพศนี้ซึ่งอาศัยปัจจัยสี่จากชาวบ้าน อาศัยบริขารแปดเพียงเพื่อประพฤติบัติวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น ด้วยความไม่ประมาท พึงสำนึกอยู่ภายในจิตใจของเราอยู่เสมอ การเลี้ยงชีวิตของเรานั้นเนื่องด้วยเฉพาะผู้อื่น การบำเพ็ญภาวนาในแต่ละวันแต่ละคืนนั้น ให้มุ่งหวังในการที่จะชำระกิเลสออกไปจากจิตใจของเรานั้น โดยฝ่ายเดียว ไม่ต้องมุ่งหวังในการที่จะเบียดเบียนบุคคลอื่น หรือสัตว์อื่น มีสติที่จะตามรักษาจิตของตนไปตลอดทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ มีสติประจำใจไปตลอด ถ้ามีอารมณ์ซึ่งเป็นกิเลสเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติเมื่อเรายังมีกิเลสอยู่ จะมีความนึกคิดปรุงแต่งไปในเรื่องกิเลส ความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายก็ตาม เราก็ต้องมีสติมีความอดทนมีความอดกลั้นต่อกิเลสอันนั้น หาทางที่จะควบคุมจิตใจเรานั้นให้อยู่ในขอบเขตของศีล ให้อยู่ในขอบเขตของสมาธิ มีสติมีปัญญาที่จะกลั่นกรอง กิเลส ความโลภความโกรธความหลงความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงให้บรรเทาบางไปจากจิตใจเราทุกๆขณะจิต อันนี้คือการงานของพระเณรเรา ผู้มุ่งหวังความสุขที่แท้จริงหรือความพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในเพศสมณะนี้ด้วยความไม่ประมาท ไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ ถึงแม้วันและคืนจะผ่านพ้นไป ตลอดระยะเวลาสามเดือน ซึ่งสมมุติจำพรรษานี้ ซึ่งเป็นเวลาซึ่งสั้น ไม่นานนักในขอพรรษาแล้ว เดี๋ยวก็ถึงกฐิน เดี๋ยวก็ถึงสิ้นปี เดี๋ยวก็ขึ้นปีใหม่ วันเวลาก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลไป ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็สั้นเข้าไป แม้ชีวิตของเราเองก็ตาม ก็หมดไปในแต่ละวันแต่ละคืน สิ่งใดซึ่งจะเป็นแก่นสารสาระแก่จิตใจของเราบ้าง สิ่งใดซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการอยู่ในแต่ละวันแต่ละคืน สมาธิซึ่งยังไม่เกิดขึ้น พึงพยายาม สำรวมจิตใจของเราให้มาก ไม่ให้ยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถึงแม้ว่ายังมีความยินดียินร้ายหรือความพอใจความไม่พอใจ ซึ่งเป็นปกติเป็นอาการของกิเลส เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ความพอใจความไม่พอใจจะเกิดขึ้นภายในจิตใจเรานี้ เมื่อเราทำสมาธิภาวนามากๆทำความสงบให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา สติจะรู้เท่าทันอารมณ์ ซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเรานี้ เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง เกิดอารมณ์เกิดอาการของจิตกระเพื่อมขึ้นภายในใจของเรา สติสมาธิปัญญาจะเห็น จะรู้จักพิจารณาหาอุบายปล่อยวางอารมณ์ออกไปจากจิตใจของเรา ปล่อยวางความพอใจความไม่พอใจออกไป เห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่ใช่ตัวตนของอาการของจิตเหล่านั้น เราก็จะมีสติตั้งอยู่ในปัจจุบันว่างจากอารมณ์ สติปัญญาต้องทำงานเช่นนี้ กลั่นกรองสิ่งที่ไม่ดีไปจากจิตใจทุกๆขณะจิต เพราะจุดมุ่งหมายนั้นคือการทำจิตให้เป็นกลาง วางอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจไปจากใจอยู่ทุกๆขณะจิต ในเบื้องต้นนั้นเราอาจจะรู้ไม่เท่าทันอารมณ์ เราก็นึกปรุงแต่ง มีความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส บางครั้งเราก็รู้ไม่เท่าทันอารมณ์ มีความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันเป็นอาการของจิต เป็นอาการของกิเลส แต่เมื่อเราฝึกทำสติทำสมาธิภาวนาอยู่ทุกๆวันไม่ท้อถอย สติสมาธิเกิดขึ้นจิตเป็นหนึ่ง จะเริ่มที่จะเห็นอาการของจิตที่กระเพื่อมขึ้นที่ใจของเรา แม้นมีความโลภก็ดี มีความโกรธก็ดี มีความยินดีในกามทั้งหลายก็ดี สติปัญญาจะรู้เท่าทัน และก็จะพิจารณาปล่อยวางอารมณ์ ต่างๆออกไปจากจิตใจของเราทีเล็กทีน้อย เราก็จะมีสติอยู่ในปัจจุบันอยู่เสมอ เมื่อเราว่างเราก็ทำสมาธิภาวนาให้ต่อเนื่อง หาปฏิปทาที่เหมาะเหมาะสมในแต่ละวัน ว่าเราจำวัดขนาดไหนจึงจะพอดีเนี่ย พูดเป็นประจำว่า เราควรจะนอนขนาดไหนจึงจะพอดี ฉันภัตตาหารขนาดไหนจึงจะพอดีไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไป ฉันเพียงเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น อย่าส่งเสริมกิเลส อาหารนั้นใดขอให้เกิดกิเลสเราก็รู้จักระงับดูจิตใจเจ้าของ รู้จักผ่อนอาหาร หรือรู้จักงดอาหารในบางครั้งถ้าส่งเสริมกิเลส ถ้าบุคคลใดจิตว่าง่ายสอนง่ายก็ฉันอาหารแต่พอดี ไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไป ส่วนการทำความเพียรนั้น ทำความเพียรตลอดตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา มีสติคือความระลึกได้ ทำความเพียรทางใจของเรา ทุกๆอิริยาบถมีสติตามกำกับจิตของตน ถ้าเผลอสติก็เป็นเรื่องของธรรมชาติของกิเลส ในเบื้องต้น เมื่อเราตั้งสติขึ้นมาคือความระลึกได้ขึ้นมาก็กำหนดจดจ่ออยู่ที่ใจของเรา เห็นจิตเห็นอาการของจิตซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเรา เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ เป้าหมายแห่งการพิจารณาคือการพิจารณากายในกายนี้ คือการพิจารณาเห็นความจริงของร่างกายเหล่านี้ ว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแปรเปลี่ยนไปมีความแตกสลายที่สุด จะพิจารณาการสามสิบสองอสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานก็ดี ใช้สติปัญญาพิจารณาให้เห็นชัดและปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนออกไป ใครจะว่าเป็นการนึกคิดปรุงแต่งก็ตาม ใช้ความจำก็ตามก็ช่างเขา เราใช้สติปัญญาพิจารณาใคร่ครวญนี่แหละปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นออกไป ถ้าจิตเราเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ออกไปทีเล็กทีน้อย ความสงบความเยือกเย็นใจก็เกิดขึ้น เมื่อสติปัญญาไม่เพียงพอ ในการพิจารณากายในกายนี้ คือขณะที่เราพิจารณาจิตฟุ้งซ่านไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคต ปรุงแต่งไปเรื่องอื่น ก็หยุดการพิจารณา ถือว่ากำลังของสมาธิไม่เพียงพอ กลับมาทำสติทำสมาธิใหม่ เดินจงกรมนั่งสมาธิทำให้มากเจริญให้มาก ในแต่ละวันแต่ละคืน กำหนดพิจารณามรณานุสติอยู่เสมอว่าชีวิตของเรานั้นมี ชีวิตอยู่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น อันนี้อย่างย่อหย่อนนะ เพื่อที่จะตัดสิ่งที่เป็นอดีตออกไปตัดความกังวลใจซึ่งเป็นอนาคตออกไป ให้มีสติอยู่ในปัจจุบัน ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น หน้าที่การงานต่างๆภายในชีวิตทางโลกก็วางแล้ว ชีวิตครอบครัวก็วางแล้ว จะไปคิดถึงใคร ก่อให้เกิดความวุ่นวายภายในจิตใจให้วุ่นวายใจเปล่า คิดไปก็ไม่เกิดประโยชน์ อยู่ในวัดอยู่ในสำนักปฏิบัติ ให้มีสติอยู่พิจารณากายพิจารณาใจของเรานี่แหละ ย้ำอยู่ตรงนี้ พิจารณากายนี้ให้รู้แจ้ง ให้เห็นจริง ว่าร่างกายนี้ เป็นเราจริงหรือเปล่า เป็นตัวตนจริงหรือเปล่า หรือร่างกายนี้เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ มีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแปรเปลี่ยนไป มีความแตกสลายไปในที่สุดจริงหรือเปล่า ใช้สติปัญญาพิจารณาใคร่ครวญดูสิ ใจเราก็จะถอยออกจากความยึดมั่นถือมั่นในกายตน แม้นมีอารมณ์กิเลสคือความโลภก็ตาม จะต้องการอะไรในโลกนี้ เราสละ ภายในจิตใจเราจริงหรือเปล่าในการเข้ามาบวช หรือกิเลสหลอกให้มาแสวงหาลาภยศสรรเสริญอีก มีสติมีปัญญาที่จะควบคุมจิตใจเรานั้นให้อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัยหรือเปล่า เราจะมาแสวงหาลาภยศสรรเสริญกันอีกหรือเปล่า ต้องการอะไร ความจริงการเข้ามาบวชอยู่ในเพศผ้ากาสาวพัสตร์นี้ก็เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อมีบริขารแปดอาศัยปัจจัยสี่จากชาวบ้าน แค่นั้นก็พอสมควรในการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่ต้องการอะไรยิ่งไปกว่าการรู้ธรรมเห็นธรรม หรือการดับความทุกข์ ทำจิตใจเราให้บริสุทธิ์นะคือจุดมุ่งหมาย มีฉันทะความพอใจในการประพฤติปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนี่ เพราะฉะนั้น ปัจจัยสี่อาศัยแต่เพียงเพื่อประพฤติปฏิบัติในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้นแหละ ความโกรธความไม่พอใจยังมีอยู่ภายในใจของเราก็สละออกไปเสีย ละออกไป จะเก็บจะกักขังไว้ทำไม จะไปโกรธเพื่อนสาธมิก จะไปโกรธญาติโยมทำไม เราไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธใครทั้งสิ้น เพราะเพศของสมณะสมณเณรนั้นคือเพศที่สงบ ไม่ใช่เพศที่ร้อนเป็นไฟ ลุกไปด้วยความโกรธความอาฆาตพยาบาทความไม่พอใจ ดับไฟในใจเรานั้นด้วยการเจริญเมตตาให้ไปซึ่งและกันและกัน อยู่ทุกๆวัน ต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายโดยไม่มีประมาณ ไม่ยินดีในความโกรธในความไม่พอใจ ตั้งใจที่จะละที่จะทำลายกิเลสนี้ให้สิ้นไปจากใจเราอยู่ทุกๆขณะจิต นี่คือหน้าที่ของสมณะ ในการประพฤติบัติ ไม่ให้มีความโกรธเกิดขึ้น เมื่อมีความโกรธเกิดขึ้น มีความไม่พอใจเกิดขึ้น ก็เพียรบำเพ็ญเพียรที่จะละสิ่งนี้ไปจากจิตใจของเรา ไม่เก็บไม่กักขังไว้ ให้ข้ามวันข้ามคืน จากวันเป็นอาทิตย์จากอาทิตย์เป็นเดือน ไม่เก็บไม่กักขังไว้ สละออกไปทุกๆขณะจิต แม้จะเกิดขึ้นมาก็สละออกไป จะเกิดขึ้นมากี่ครั้งภายในใจของเราอารมณ์ความไม่พอใจก็ตาม สติปัญญาต้องพิจารณาละออกไป ให้จิตว่างจากอารมณ์ หาอุบายปัญญาที่จะพิจารณาละออกไปให้ได้ นี่คือการบำเพ็ญเพียรเพื่อแผดเผากิเลสภายในใจของเรา ข้อวัดอันใด อุบายอันใดซึ่งถูกกับจริตของเราต้องนำขึ้นมาใช้ ผลิตอุบายปัญญาให้เกิดขึ้นภายในใจของเราและหาทางละ ความโกรธนี้ให้สิ้นไปจากใจของเราให้ได้ แม้นความยินดีความพอใจในวัตถุธาตุทั้งหลาย